สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ป๊าด ผู้หนึ่งดอก <laughs> ดอกเต็มหูอยู่บัด อ้าว พระเอกมาแล้ว สวัสดีครับ ขาหลัง ขาหลัง พี่น้อง ขาหลัง เอ้า อันนี้ซุปหยังสันนี่ อันนี้เอว พี่อุ๋งอิ๋งมาแล้วค่ะ รับพี่อุ๋งอิ๋งไป ไป น้องลำแพนมาหาพี่อุ๋งอิ๋งแล้ว อุ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ซุปตาร์กำลังลงรถพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
อันยะไลอันเจ้า
เอา ข่อยบ่รู้ได้ ข่อยย่างขึ้นมาเด้ ตื่นแล้วเหรอ เพิ่งตื่นเหรอ เพิ่งตื่นใช่ไหมน่ะ
หยุดวางกระเป๋าไว้พี่พี่น้อง บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก บ่แม่น
บัดว่าหันบัดข่อยย่างมาเจ้าคือว่าพระเอกเกมบ่มาบ่ พระเอกเกมบ่มาบ่
แม่นคือกัน เพิ่นเบิ่งบ่คลิปบ่เก่าบ่ได้หลับได้นอน
ถามหาเบิด
แม่น
เนี่ยเพิ่นคือบ่จ้างวงใหญ่ไปให้มันแล้วโลดซั่นน่ะ คันอยากเบิ่งเบิดทุกคนปานนั้น
เพิ่นจ้างไว้คักแล้ว
โอ้ จ้างไว้คักแล้ว
ครับ แม่นหยัง
นั่นตัว
เพิ่นเห็นเพิ่นมาถ่ายเขาสิเนี่ย
ถ่ายตัว
เพิ่นมาถ่าย
เสียนนท์มาหนาใส่องค์ตรงดีเสียนนท์ เราเป็นคนเป็นตาแพงตัวเสียนนท์น่ะ
พี่น้อง
เต็มกล้องเลยครับ
เออ นั่น ไปตัวบ่แม่นหยัง เอา สวัสดีครับพ่อครับ
เอา อ้อมกันอยู่ครับดิ
ท่านซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าผู้หนึ่งคือจัง ผู้หนึ่งคือบ่
ถ่ายบางหัน
ผู้หนึ่งคือบ่หนีจากหันเลย เป็นจังได๋ซั่น
ผู้ใดสบายแก้ว
แก้วก็อยู่เนี่ย
ไอ้ดูนี่
สบายแก้วนั่นสร้าง
แก้วไหม แม่นครับ เขาจะเอาดอกไม้เนี่ยหูมันไหม
ผู้ใดก่อน
เอาไปทำนั่งไหนผู้ใด
ได้หยัง
อุ้ย อุ้ย ใจสิลาดสิขูดย้อนขึ้นฮอดเจ้า กินข้าวบ่ได้นอนก็บ่หลับ
มื้อวานก็วางสิละหมอนอิง
ดอกสะบา ดอกสะบา
มื้อวานนี่เห็นไผ
ไผ
มื้อวานก็ว่าจังซี่แสดงว่ามื้อวานนี่เจ้าก็เห็นไผ
เมื่อวานบ่ทันได้ว่าจังไดเดะ
นั่น
เมื่อวานบอกกับสาวเอ็ม
นั่น
เอ็มได้อีก
เอ็มแม่บ้าน
อุ้ยแม่บ้านซื่อๆเออแต่แนวขั้นบอก
แล้วเราก็วางได้ว่า
โลด
บ่แม่น
อย่าว่าใส่กล่องเด้อ
จ้ะ
สองพี่น้องนี่เว้ากันว่าหนึ่งปะเฮาไปรับชบาแก้วลงรถพุ่นนะ
ปะทู
เอากันเน็บหูคือสบายแก้ว
ก็เน็บหูอีหลีเบิ่งแน่
บ่มีอีสบาแก้วกัน
เบิ่งให้ดมแน่ดอกสะบาดนี่
บ่มีอีสบาแก้วบักกันกล้วยมันกลับเป็นซอยองค์ดำบ่ได้เด้อเจ้าบ่ได้มีเอกราชฮอดซุมื้อนี้เด้อข้อยสิบอกให้
เออ
เอ้าหูจังไหนตะกี้ว่าไอ้คือเอกราช
เมื่อยเด้
เอาฝากให้ละ
เกี่ยวกันได้เลย
ฝากให้ละ
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็แล้วพี่น้องพี่
ว้าย
บ่ทันได้สิพี่จักแล้วบ้านสิลงเนาะกับบ้านนี่ฝากลง
อืม
บ้านคือได้ย้อนแต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะ มันอันนี้
มันเป็น
ไม่ได้อันนี้คืออันนี้
เออบ่แม่นสิบ่มีแนวถือบ่แม่นสิบ่มีน้ำจิตน้ำใจมาให้ซั่นดอก
ไม่ใช่
แต่กางเกงในบ่ซักบาน
อันนี้เราไปหาวิธีทำกินกันเถอะถืออันนี้ ไม่ใช่
ถือเอาไหม
นี่หยังว่าอันวิธีทำกินกันเถิดแม่นหยังฮอดดี
มันต้องแม่นบักหอยแอนนั่งผู
บ่แม่นอยากถือกางเกงในบ่ซักนี่แม่
บ่แม่น
เขาซักเบิดแล้วคือมื้อนี้เขาใส่แบบรุ่นใส่แล้วทิ้ง
ใส่แล้วทิ้ง
เขาซักดอก
เอาคือกระดาษทิชชู่เลยเออไปบัดนี้ย่างน้ำกดเพิ่น
เอาคือยางจังซี่บ่ที่นี่
อีกบัดนี้ สาวก็เพิ่นอีกลูกพี่เจ้าแม่หวานยิ่งกว่า
เอาว่าดอกไม้
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูอันนี้เป็นเพิ่นเนี่ย
อันนี้เอาไปครัวเรา
ผมไปตัดผมได้เลย ครัวเราจะไหน
ยูทูบเบอร์กำลังวุ่นวายไพ่ถงกันทั้งพี่พี่น้องวุ่นวายไพ่ถงกันทั้งพี่ลำแพนผัดมันลีอยู่มุมมืดไม่อย่างน้อคือไพ่กระเป๋าพลุงพลังแต่สวัสดีค่ะ มาแต่ใสไปจังไหนเนาะนี่เนาะ
โอ้ย มาแต่อุบลค่ะ
มาแต่อุบล
ค่ะ
มาจังใดเนี่ยเอารถส่วนตัวมา
บ่ค่ะ
รถ
ขี่รถทัวร์มา
ห่วยมาแต่อุบลมาตั้งแต่อำเภอใดล่ะแม่
อำเภอเดชอุดมค่ะ
เจ้ามาฮอดแต่หึง
มาฮอดบัง6 โมงค่ะ
6 โมงแลง
ค่ะ
สิมาเป็นอีหยังก็แม่
โอ้ยสิมาสมัครลำน้ำเพิ่นนี่ล่ะบ่มีเงินค่ะ
ห่วยซื้อไว้แม่อีหยังครับ
อาลีรัตน์ค่ะ
แม่อารีรัตน์เป็นหมอลำเก่าบ่แม่
ค่ะก็ลำมาอยู่ค่ะ
โอ้อีแม่เคยลำทำน้องลำเพลินบ่
ลำใดค่ะป.4บ่มีเส้น
เออ
มื้อนี้ลำใดค่ะ
โอ้อายุหลายปานใดล่ะแม่
55
55ก็บ่ทันได้เฒ่าดอกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพูดแล้วก็สิบอดมาพูดแล้วจังเสียนหูเลียงหูเล่าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฮะบอส
เอาอย่าง
เดี๋ยวเราเห็นอีหยัง โอ้ สร้างสิแต่งด่วน
ครับผม
อีแม่มาสมัครหมอลำพะนะ
มาสมัครหมอลำหรือเรามาจ้างหมอลำด้วยนี่
มาสมัครเลยแล้ว
มาสมัครหมอลำ เป็นแม่พญาเฮานี่บ่แม่
ค่ะ
สิเปิดวงมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แม่สิซ้อมบททันอยู่ติ
ยังวะ
ค่ะ บ่ทันก็อยากไปนำนะ
โอ้ ไปนำ แม่เคยเป็นหมอลำ
เคยลำมา
อันลำให้ฟังจักหน่อยหน่อยแม่ ห้าพี่น้องมัก ห้าพี่น้องว่า เออ ห้าหอบฝันมาหลังฮ้านคือลูกสาวข่อย
เออ
เออ
แต่ส่วนมากก็สิหอบหนีละมาคู่มื้อ มาอาศัยไผเพิงสาวน้อยเพชร
เอาลองเบิ่งแม่ ลองเบิ่งจังนะ
ค่ะ โอ้โหยเด้ชายสาวนางน้อง จบเพียง ป.4 เป็นสตรีต่ำต้อย ความรู้บ่หลาย ลูกขี้ฮ้ายกายกำดำมอง บ่ของไปทำงานราชการคือเพื่อน เงินเดือนนั้นฝันเอาได้อยู่ บ่มีเงินต่อสู้นางน้องจึงเข ลอนเลจำเจสมสารชีวิตทรมานสมสารเลยไป ทำไรไถนาสุดฝืน มานนขมขื่นขืนขมตมใจ บ่ได้เรียนต่อ มศ ผิวกำนำคำ มศ อยู่บ้านทำงานก็พอไม่ได้เรียน มศ โอ้ละหนอตัวเรา
โอ้
เอาความรู้มีเพียง ป.4 บ่มีคนยกย่องมองหน้าว่าดี พี่และน้องบ่ต้องข่าวถามถึงหาว่าฉันเป็นคนต่ำหุ้มความรู้ อดสู้แต่การทำนา เช้าตื่นขึ้นมาหากินตามบ้าน อาบเหงื่อต่างน้ำทำงาน อยู่ไปตามพื้นบ้านทำงานแลกเงิน สังคมข้อยก็บ่เคยเข้า ข้อยเว้าบ่เก่งอีหลี ไม่เหมือนละกับพวกผู้ดี ขนาดตัวข้อยนี่ไม่เห็นมีน้ำยา สาตาข้อยพลาฉันมันต่ำ ทำแต่งานอยู่บ้านมาแต่แต่ใด บ่เคยได้ไปเที่ยวเมืองหลวง บ่เคยไปเที่ยวกรุงดังคือสาวน้อย สาวชาวบ้านเข้าไปเรียนต่อเหลือแต่ฉันเท่านี้บ่มีเส้นดังเขา มันเศร้าหัวใจเหลือเกิน ขาดเงินตัวเดียวก็ไม่มีใครช่วย อาหมวยอาเตียกูก็มีเส้นสู้ไปได้สบาย ส่วนน้องบ่มีเส้นมีสาย มีแต่ตากับยายเลี้ยงควายไถนา อะไรแท้แปรคนบ่ซื่อมีแต่ทุยนาซื่อ เป็นอาเพื่อนสุวรรณ นมพวกนั้นเขาก็บ่สนใจ บ่มีไผหัวซาว่าฉันมันเก หันเหเว้าไปเมาสาวอื่น หันเหเว้าไปเมาสาวใหม่ บ่อะไรซ้ำข่อยมันต้อยต่ำสกุล อย่าบ่นละไปเลยพี่ขา เห็นว่าเป็นชาวนาอ้ายนั้นอย่าเฝ้าเมิน วันหนึ่งถ้าข้อยมีเงินข้อยจะส่งบัตรเชิญไปเที่ยวบ้านนา ไปกินต้มกบต้มปลา ส่วนกงลาเหล้าขาวแสนดี มีหรือไม่ไผน้อเว้าง่าย ฉันบ่อายแต่น้อย ตัวข่อยบ่กลัว พูดยั่วๆบ่กลัว พี่คนใดเป็นละคนไทยคือกัน ดังเดียวกับเจ้า เอาความรู้โนว่าหันกะใส่ ฉันบ่ได้ร่ำรู้เรียนกำไฟสูง
ลำเพลิน
ใจมันมุ่งเอาแต่ทำนา ใจมันมุ่งเอาแต่ทำนา วาสนาของฉันมันพอเพียงนี้ มันพอหนอเพียงนี้
โอ้ เสียงดีรุ่นนี้บ่ต้อง
แล้วมาแต่ไสล่ะพ่อ
มาแต่อุบลค่ะ
มาแต่อำเภอเดช
เดชอุดม
เดชอุดม
เอารถหยังมานี่ มาเองบ่
มาเอง
มารถ
ท่านมีวันนอนอยู่
เฮ็ดจังได๋แล้วบัดทีนี้ยังว่า
มารถ
อีแม่เคยเป็นหมอลำเก่าตินะ
ก็เคยลำค่ะ
เออ อยู่คณะใดเลยแม่
อันลำแบบไปเขาจ้างจ๊อบแจ๊บไปนะ
โอ้ แต่ว่าบ่เคยขึ้นหมอลำหมู่หมอลำใหญ่ติบ่
หมอลำใหญ่จั่งซี้บ่ทันได้
บัดที่นี่ไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งดั้นด้นมาฮอดบ้านแพงกับเดชอุดมน่ะ มันบ่แม่นใกล้ๆ เด้แม่ ทาง
โอ้ย มาว่าซั่น
คือจั่งใดจั่งใดอันตัดสินใจมา
400 โลได้บ่
เอ้ย พูดแล้ว
ก็อยากเป็นหมอลำ อยากกันนี่ไปวงใหญ่จั่งซี้นะ หาเงินจั่งซี้นะ
โอ้
เออ
เอ้า
ตั้งแต่เป็นสาวไปลี้อยู่ไสซั่นเด้
ยังว่านี่ตัว
เออ แต่ว่าเราก็บ่ทันเฒ่าดอกเด้นี่ก็ได้ แต่ว่าพูดถึงว่าแต่สาวน้อย
ๆ เอาเป็นว่า เดี๋ยวจั่งคุยกับทางผู้บริหารเพิ่นเนาะ
แม่นๆ
ทางผู้ใหญ่เพิ่น หมู่ผมก็
ครับ
เว้าหยังบ่ได้นะแม่เนาะ แล้วก็มาก็เป็นหยังมาจนว่ามื้ออื่นนี่แม่สิออกงานนะ
เออ นั่น
พูดล่ะเขาสิซ้อมใหญ่อยู่นี่ซั่นเด้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
จ้า ขอบคุณครับ ขอให้คุณแม่โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สู้ๆ ครับ สู้ๆ ได้จังหวะ